ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ผมก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟทดลองนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเข้ามาเล่น จะมีไททันใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ว่าไททันใหม่จะเป็นยังไง เอาเอาโลกิมาทำไมเนี่ย จะมาวิ่งยึดเสาเหรอ หมดนี้เนี่ยมาได้แล้ว วัดระยะปืนหน่อยครับ เอาละ ฝ่ายตรงข้ามบุกเข้ามาแล้ว เราระดมยิงไปครับ แตกไปหนึ่ง ในโหมดทดลองเวลากดกดเข้ามาเล่นก็จะสุ่มนะครับ แล้วแต่ว่าจะเข้าเป็นโหมดอะไร บางทีก็โหมดยึดเสา บางทีก็จะเป็นเดธแมทแบบนี้แหละครับ บางทีการจัดหุ่นก็ ไม่ตรงไม่ตรงกับ แมทที่เราจะเล่น แต่ก็เป็นโหมดทดลองครับ ลองปืนลองหุ่น ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับ อ่ามาวิ่งไล่ยิงเพื่อนเรา โลกิวิ่งหนีใหญ่เลย สวยแล้วสวยแล้ว แตกอืม ถอยลงมาก่อน อ่า โดดล็อกขา แตกไปครับ หยานแม่ลงไปครับ บึ้ม แตกเปล่า อย่าเปลี่ยนเป้า อย่าเปลี่ยนเป้า โดนล็อกขาไปครับ คิว ใครคิวเนี่ย ตอนนี้ไททันชาร์จเต็มแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะเอาไททันลงแล้ว ตัวใหม่นี่บินได้ด้วยนะครับ เหมือนเซราฟเลย ผมว่ามันก็สวยดีนะครับ แตกไปสิครับ หลบกันครับ หลบ damage เดี๋ยวต้องเจอ เอาเพื่อนชาร์จแล้วครับ เราก็ชาร์จเบิ้ลไปเลย นี่แน่ ไททันใช่ไหมเนี่ย นี่ไททันใหม่ หน้าตาจะประมาณนี้เลยครับ หลบก่อนครับ หลบก่อนครับ แตกแล้ว <laughs> เอาละ ผมว่าผมมาไททันใหม่ลงดีกว่าครับ สวยเลย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แดกได้สองครั้งแล้วครับเนี่ย ไททันมีแดกด้วยเหรอ ปื๊ด เดินเร็วขึ้น อ๋อ แต่ก็เร็วขึ้นมานิดนึง ไม่มากครับ ระยะยิงไม่พอครับ อันนี้ก็เท่าเล่นครั้งแรกครับ ไททันใหม่ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลย เป็นการสปีดให้เร็วขึ้น เดี๋ยวหลบกันครับ ก่อนที่จะบินครั้งที่สองนี้หลบกันครับ รอชาร์จปืนก่อน เป้าหาย เป้าหาย โอ้โดนยิงจากด้านข้าง รอดไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนต้องจัดการตัวนี้ก่อน โอเค ไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวผมรอชาร์จปืนกันครับ ยิงโดนไหมเนี่ย เขาหลบอยู่ งั้นเดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ดีกว่า ปืดปืดแต่คราวนี้แหละ <laughs> เรียบร้อยครับ ตอนนี้เพื่อนเหลือกี่คนเนี่ย สิบเก้าต่อยี่สิบ ตอนนี้ยังเสียเปรียบอยู่นะครับ มีโอกาสแพ้ได้นะครับ เอาละได้ยี่สิบละ ต้องซุ่มซุ่มไปครับ กำลังจะหมดเวลาแล้ว เหลืออีกนาทีครึ่ง จะสู้ไททันได้ไหมเนี่ย อ้าว คิวไททันไปได้ด้วย จะแตกก็ตรงนี้โดนยานแม่ลงไป เดินช้าเลย ยี่สิบสามเท่ากันครับ ไททันไหม ต้องลุม ต้องลุมครับ ต้องลุมครับ จะหมดเวลาแล้วครับ สิบห้านาที เอาแล้ว ต้องแตกสิครับ ต้องแตก เสมอกันไปครับ ก็สวยดีนะครับ สำหรับไททันใหม่ ก็มีโอกาสจะเข้าในกิจกรรมนี้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ยังไม่มี ก็เพิ่งมาเห็นอาทิตย์นี้แหละครับ ก็รอลุ้นกันไปนะครับ สวยนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นนี่ ก็เลือด สามแสนเจ็ด ก็ถือว่าเลือดน้อยนะครับ แต่ว่า มีการเพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์ เดิน สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ก็สวยดีนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะ เข้ามาในกิจกรรมนี้หรือเปล่า เป็นไททันที่น่าเล่นดีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยๆเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ